บอยแบนด์เมืองไทย ห้า พระเอกซุปตาร์รวมตัวอีกครั้ง ภาพเดียวทำฮือฮาสุด เรียกเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับอีกครั้งแล้วค่ะ เมื่อห้าพระเอกรูปหล่อ แก๊งคนดีที่ไหน นำโดยเจมส์ จิรายุ บอย ปกรณ์ เกรท วรินทร อาเล็ก ธีรเดช เป๊ก เปรมณัช ได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมหลังจากที่ได้รวมตัวกันอีกครั้ง ทั้งห้าหนุ่มมาในลุคสูทสีดำ สวมแว่นตา และโพสท่าเกรียนๆ โดยเจมส์ จิรายุได้โพสต์ภาพลงอินสตาแกรมของตัวเอง พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า เอาไงกับพวกเราดีครับ แฮชแท็กคนดีที่ไหน แฮชแท็กคนดีที่ไหน แฮชแท็กคนดีที่ไหนไหนคนดี ทางด้านของหนุ่มบอย ปกรณ์ได้โพสต์ภาพเดียวกัน และระบุข้อความว่าคนดี is coming back แฮชแท็กคนดีที่กลับมา แฮชแท็กหัวเราะอย่างคนบ้า แฮชแท็กคนดีที่ไหน หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น comeback ได้แล้วค่ะ คนดีอยู่ที่ไหนไหม รอรอดูความสนุกจ้า รูปปกอย่างหล่อข้างในอย่างขำ กลับมาครับกลับมา ปักหมุดรอ หาเสือจอมแสบกลับมารวมตัวกันอีกครั้ง